ถ้าท่านรู้แล้วว่าเขาเดือดร้อนเขาเดือดร้อนมาตลอด8ปีเนี่ยเพราะใคร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าท่านจะ หยุดเล่นการเมืองไปลงสวยๆและให้โอกาสคนอื่นผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาทำงานเนี่ยก็
อืม อืม
น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าไหม
แต่ทุกครั้งพลเอกประยุทธ์ก็พูดว่าเพราะ
อืม
สถานการณ์โลก
อืม
เพราะ อะไรดีความขัดแย้งภายใน
อืม
เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถามว่าทุกคนที่เขาเป็นผู้นำที่มีศักยภาพเนี่ยประเด็นคือมันจะต้องก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้ไง
ผมเลยอยากให้อืม อืม
นะฮะแล้วมันจำเป็นนะคุณมะเหมี่ยวในชีวิตของคนเราที่แบบบางทีเราก็ต้องคิดนะมันต้องประเมินตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรมีศักยภาพแล้วอะไรไม่มีบางอย่างมันก็ต้องปล่อยวางกันไปบ้าง
อืม อืม
คือถ้าคุณแค่บอกว่าคุณขยันคุณต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อประเทศชาติแต่ประเทศชาติเขาไม่อยากให้คุณอยู่เนี่ยคุณก็ควรจะเก็ตด้วย ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยโจมตีแต่นายกแต่ผมบอกเลยนะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยในตลอดระยะเวลา3กว่าปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจออุปสรรคในเรื่องเศรษฐกิจตลอดแต่คุณไม่เคยที่จะเข้าไปจับต้องชัฟเฟิลหรือว่าเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีไปดูแลการทำงานต่างๆเนี่ยคุณไม่ได้ทำเลยนี่ถือว่าเป็นการปล่อยปละละเลย
อืม
จนมาถึงจุดนี้นะฮะ
อืม
โอ้โหจำรัฐมนตรีพาณิชย์ได้ไหมฮะผีแพงอ่ะ
คือ คืออะไร
ตอนนี้มีคนขุดรูปสมัยตอนที่แกเป็นฝ่ายค้านไงและยุคของคุณยิ่ง
มีคนขุดอีกแล้ว
อ๋อ
แล้วไปซูเปอร์มาร์เก็ต
ลักษณ์เนี่ยซึ่ง มันมีปัญหาเรื่องราคาน้ำมันขึ้นตอนนั้นไงแกก็
เออ
อืม
ผีแพงผีแพงตลอดอะ
เออ
พอมาถึงวันนี้ คุณทำอะไรบ้างและมาส่วนหนึ่งนะและส่วนใหญ่ด้วยเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่ต้องเข้าไปกำชับเข้าไปกำกับเข้าไปดูแลว่า
เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจด้วย
จะทำจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นไม่ได้แค่บอกว่าผมไม่ชอบลุงตู่ลุงตู่ควรจะไปแต่มันชี้ชัดแล้วว่าแค่กำลังการบริหารตัวครม.เองเนี่ยลุงตู่ยัง มีความเกรงอกเกรงใจเพราะเขาหามท่านอยู่บนเสลี่ยงอ่ะ
อืม
ท่านก็รู้สึกปล่อยปละละเลยอ้าวก็ให้อยู่ไป แต่ว่าปัญหาของประชาชนไม่ได้แก้ทั้งที่ทั้งหมดนี้อย่าลืมนะฮะเงินที่คุณใช้ไปเงินภาษีพวกเราทั้งนั้น คุณต้องบริหารงานเพื่อพวกเราไม่ใช่บริหารงานเพื่อให้ตัวเองอยู่ในอำนาจต่อคนละเรื่องกัน
อืม อืม
คือผมว่า ยังไงอะตอนเนี้ยนะวิธีการที่ผมคิดว่าคุณประยุทธ์รับมือยากที่สุดตอนเนี้ย คือการที่คนไม่สนใจ พอคนไม่สนใจคุณประยุทธ์
ไม่สนใจแกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คนไม่สนใจคุณประยุทธ์เนี่ยมันหนักกว่าตอนที่มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์
อ๋อ
เพราะพอไม่สนใจ ก็ แกก็จะไม่เป็นศูนย์กลาง
ไม่ต้องทำอะไร
อืม
อันนั้นหนักที่สุดแล้ว
อ่า
คือการ decenter แกเลย
อืม
เพราะว่า ถ้าพอไปสนใจก็ต่อปากต่อคำมีเวทีให้พูดใช่ไหม
อืม
มันไม่จบเรื่อง
อืม
ใช่ไหมเพราะคนไม่สนใจคนหันไปสนใจผู้นำคนอื่นซะ
อ่า
แกก็ไปไม่ถูกนะ เพราะว่าแกไม่ได้ต่อปากต่อคำกับใครไง
อืม
คือชีวิตที่ต้องปะทะกับผู้คนตลอดเวลาเนี่ยเพื่อจะให้มีคนมาเชียร์เนี่ยมันหายไปไง
อืม อ
คือตือนนี้คือหายไปเลย
ม
คือเขาเรียกว่าอะไรหมดความสำคัญน่ะ
อืม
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 พอไม่กลายเป็นที่สนใจอย่างเงี้ยนะครับผมว่าตอนนี้เจ็บหนัก
แล้วพอไม่กลายเป็นที่สนใจก็ไม่ต้องทำงานอะไรหรอคะ
ไม่ใช่พอไม่กลายเป็นที่สนใจก็ไม่สามารถใช้วาทกรรมที่พูดไงว่าผมจะต้องอยู่เพื่ออะไร
แหม
อืม
คือทุกคนจะมีความรู้สึกว่าอยู่ก็อยู่ไปสิ
อืม
ก็คือคนมันไม่มีหวังกันแล้วอะนึกออกคนมันไม่มีหวังกันแล้วอะ
อืม
ไปหามองความหวังทางอื่นดีกว่า
เหมือนกับคล้ายๆกับคุณเลิกไม่ได้อะ เลิกก็เลิกกันไม่ได้เพราะว่าคนนี้เขาแบบคุมทุกอย่างไงแต่พอ
อื ม
อืม
หมดความสำคัญเนี่ย นึกออกไหมหมดความสำคัญมันหนักที่สุดละอันนี้จะปวดที่สุดแล้วตอนนี้
อืม อืม อืม
โอ้โห
ยิ่งกว่าไม่ไว้วางใจคือไม่สนใจ
นี่ ผมลองเอาใส่กราฟ Google Trend นะมันชัดเลย
อ่า
ว่าไม่มีใคร search หาแล้ว
ก็สีน้ำเงินคืออาจารย์ชัชชาติแหละครับ
อ้าว
<laughs> สีแดงคือคุณประยุทธ์
<laughs> พุ่งขึ้นอย่างนี้
อ่าอ่า
อ่า
คือระหว่างบิตคอยกับคุณประยุทธ์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอันไหนต่ำกว่ากันตอนนี้
ทีนี้ อืม โอ้
ในแง่ของกราฟ
โอ้โห ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เออ
เออก็หายไปจากหน้าสื่อแหละ
หายไปเลยไงอันนั้นน่ากลัวที่สุด
อืมอืม อืมอืม
อืม
เพราะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะสร้างภาพตัวเองสารพัด
ความหมายก็คือจะหากินกับความขัดแย้งไม่ได้แล้วเพราะคนไปสนใจอย่างอื่นเพราะที่ผ่านมายังพอหากินกับความขัดแย้งได้ตลอดอืม
ใช่ ถูก ใช่ ผมเป็นที่มาของการผมเนี่ยเป็นคนแก้ปัญหาความขัดแย้งคือทุกอย่างอ่ะทั้งที่คุณสร้างความขัดแย้งใหม่ตลอดเวลาถูกปะ
อ่า อืม
คือคำอธิบายของคุณมันไม่มีน้ำหนักอีกต่อไป
อืม
เหมือนคู่ครอบครัวหรือคู่รักที่อยู่ด้วยกันแล้วรอวันแค่เซ็นใบหย่าเพราะว่า
ใช่
อืม
หมดอายุขัยกันไปเองอะไรเงี้ยเหรอ
ยิ่งกว่ารอให้เซ็นใบหย่าไงรอให้ใบหย่าหมดอายุอ่ะ
นะ นะ
เออ
รอให้ใบตัดบัตรเขาเรียกรอให้ทะเบียนสมรสมันหมดอายุ
หมดอายุ
อ่าฮะ
นึกออกป่ะคือเหมือนถ้าสมมติทะเบียนสมรสมัน
เออ
expire ภายในอีกไม่กี่เดือน
นะ
ก็คือประชาชนไม่สนใจ
ถูกป่ะ
แต่ประชาชนแ
ละเดี๋ยวรอวันหมดอายุ
คือ
ต่ใน
อย่างเดียว
ไม่สนใจแล้ว
ความรู้สึกประชาชนมันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ผมละกลัวกลัวพวกบรรดานักการเมืองที่ห้อมล้อมแกเนี่ย
เออ
อ่า
อาจจะใช้แกไว้โหนไง
อืม
ใช่
ไว้คราวใช้ไอ้ความเขาเรียกอะไรประโยชน์ที่ได้มาเชิงรัฐธรรมนูญประโยชน์ในเชิงโครงสร้าง
อืม
ครับ
ต่างๆเพื่อเกาะแกเพื่ออยู่ในอำนาจต่อเนี่ย
อืม
อ่า
แม่หวังว่าคงจะต่ำลงไปซะจนคนกลุ่มนี้ก็มีความรู้สึกว่าไม่คุ้มอีกต่อไปที่จะ
อืม
เออ
แบกหามคนคนนี้เอาไว้ให้
ครับ
ช่วงนี้คนนี้ก็หายไปจากหน้าสื่อประมาณหนึ่ง
เป็นนายก
ใช่
นะคะพลเอกประวิตรค่ะแต่ว่าวันนี้มาพูดถึงเรื่องของพรรคเพื่อไทย
อ่า นะ
แม้แต่เราพูดว่าแกหายไปจากหน้าสื่อไม่ได้
ลงพื้นที่ศรีสะเกษ ทำไมคะ
แกเดินแกเดินช้าจนยังมาถึงยังไม่ถึงหน้าสื่อ
อ๋อเหรอคะ
ได้
แกแบบว่าสล็อต
ค่อยๆเดิน
แต่อย่านะถ้า
เหมือนสล็อตเหมือน
ค่อยๆเดิน
นักข่าวพูดไม่เข้าหูนี่เข้าชาร์จถึง
สล็อต
แต่สำหรับผมน
ตัวนะคะ
แกสล็อตหน่อยช่วงนี้
ะพลเอกประวิตรเนี่ยนะพี่สไตล์แกนี่ผมว่าแกซุ่มทำอะไรอยู่ซุ่มคิดอะไรอยู่
อ่า เก๋าคนนี้อย่าได้ประมาท
นะเดินช้าจริงอยู่รอบๆเนี่ยอยู่ในรอหนึ่งรออเนี่ยแหละวนๆอยู่ในนั้นนะแต่ทุกคนวิ่งเข้าหาไง
อืม ใช
อ๋อแต่เก่าไม่เก่าก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะเรื่อง
่
นะ
ครับ
ที่แบบพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่แล้วก็ลงเป็นประจำในช่วงนี้เนี่ยพลังประชารัฐ
อืม
ครับ
จะว่ายังไงพรรคพลังประชารัฐต้องเร่งลงพื้นที่ด้วยหรือไม่
ครับ
อืม
ก็ลงประจำนั่นแหละพลเอกประวิตรบอก
ครับ
อืม
ไม่ได้เลือกลงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งด้วยแต่สื่อมวลชนไม่ได้ตามไปก็เลยไม่ได้เป็น
ครับ
นี่
ข่าวไง
ตอบฉลาดนะ
อืม
อืม
ค่ะ
มีเหรอฮะท่านไปไหนกันแล้วสื่อไม่ตาม
อืม
อ่ะแต่ถามว่าหากลงพื้นที่ช้ากังวลจะเป็นมวยรองพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่นะพลเอกประยุทธ์หัวเราะและบอกว่าเป็นรองอยู่แล้วทุกที่
อืม
ส่วนจะปรับปรุงนะครับแนวทางการ ต่อสู้นะครับของพรรคเนี่ยให้สูสีกับเพื่อพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเราทำอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ไอ้คำตอบตรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะเป็นรองอยู่แล้วทุกที่เนี่ย
เออ
แปลว่า รู้
ว่าตัวเองเป็นรอง
ว่า อะไรมันเป็นอย่างไรแล้วระหว่างนี้สิ่งที่น่าสนใจคือจะปรับ กลยุทธ์อะไรต่างๆไงเพราะต้องยอมรับนะว่าพลเอกประวิตรเนี่ย ผมว่าไม่ใช่สายโหนพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ที่จะอยู่ในอำนาจเขารู้เพราะว่าเป็นคนลงในพื้นที่
อืม
ใช่ไหมรู้ว่าความต้องการคืออะไร แล้วผมคิดว่าเขาก็พยายามที่จะ
ปรับ
ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ มาก นะครับต้องทำให้ได้อะต้องลองดูแต่พรรคพลังประชารัฐก็จะมีปัญหา 2-3 เรื่องใหญ่ๆนะเรื่องแรกก็คือไอ้นโยบายที่เคยพูดแล้วไม่ได้ทำคุณจะไปบอกยังไงใช่ไหมคุณจะไปอ้างว่ามันมีพรรคร่วมรัฐบาลนู่นนี่นี่นี่ผมว่ามัน
อืม
ก็จะพูดยากเหมือนกันแปลว่าคุณไม่ได้มีภาวะในการเป็นผู้นำรัฐบาลที่มีศักยภาพพอในการขับเคลื่อนนโยบายแบบองค์รวมให้มันเกิดประโยชน์ถูกไหมอย่างพรรคมีมารดาประชารัฐแต่ประชาธิปัตย์ก็มีนี่
อืม ค่ะ
และเข้าร่วมรัฐบาลอยู่ในพม.ไม่ทำอ่ะ
อ่า
ทำไมไม่ไปจี้เขาทำอ่ะใช่ไหมนี่ก็จะเป็นคำถามเรื่องที่2ก็คือนี่แหละไอ้สภาวะการรับมือกับสถานการณ์ที่เป็นปัจจัยภายนอกต่างๆเนี่ย คุณจะตอบเรื่องนี้ยังไงถูกไหมฮะและ3ก็คือคุณจะนำเสนออะไรที่จะทำให้คนไว้วางใจและยอมเลือก
อืม
อันนี้พูดแค่ในเชิงนโยบายนะไม่พูดเรื่องอื่นใต้ดินใต้น้ำอะไรนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถือเป็นงานหนักของพรรคพลังประชารัฐอยู่เหมือนกันที่จะกู้ภาพลักษณ์มาเนาะ
ผมว่าหนักอยู่เหมือนกันนะ แล้วอีกอย่างก็คือการทำงานบทบาทต่างๆของพรรคพลังประชารัฐในรัฐสภาเองก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับ
ใช่
ไม่ได้โดดเด่นคนมากไม่ครบเดี๋ยวล่มบ้างอะไรบ้างก็ฝีมือพรรคตัวเองทั้งนั้น
อืม
คือผมคิดว่ามันเป็นเกมที่สื่อเขาเอาไปขยี้เล่นเท่านั้นแหละ
อืม
ถามว่าพลเอกประวิตรเนี่ยแต่พลเอกประวิตรเป็นคนที่ฉลาดมากนะ
อืม
เราไม่เคยสามารถใช้คำว่าโง่กับพลเอกประวิตรได้เลยนะถ้าเทียบกับคนรอบตัวพลเอกประวิตร
อืม
อืม
สังเกตปะ
ค่ะ
แม้กระทั่งการตอบคำถามเมื่อถึงช่วงซึ่งเหมือนว่าพลังประชารัฐจะเพลี่ยงพล้ำก็กล้าพูดจริงว่าเฮ้ยพวกเราด้อยกว่าคือ
มันต้องตอบ
อืม
อืม
ทั้งที่ตัวเองถือไพ่เหนือกว่าทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับตรวจราชการได้ตลอดเวลา
อืม
มีโครงการสารพัดแต่ ถ้าเป็นริ้วล้อเนี่ยต้องออกมาบลัฟแน่นอนแต่พลเอกประวิตรใช้วิธีการบอกว่า
อ่า อ่า
เราเนี่ย
ประเมินโดยตามภาพความเป็นจริงไงใช่ไหม
เราเนี่ยอ่อนกว่าโอ้โหเอาที่ไหนมาอ่อนกว่า
อืม
อืม
มีอยู่ในมือเท่าไหร่
ใช่ไหม เงิน
อืม
ใช่ไหมครับ
ก็มีอำนาจก็มีเครื่อง
อืม
ใช่แต่วิธีการพูดแบบนี้เนี่ยผมว่าเพื่อไทยนะเพื่อไทยกลัวมากกว่า
มือทุกอย่างของรัฐบาลก็มี อืม
ถ้าปล่อยริ้วล้อออกมาตามสไตล์นะคนนู้นหน่อยคนนี้หน่อยออกมาเบ่งนะ มันก็ยิ่งดูกระจอกไง
อันนี้ต้องรอคุณธนกร
เขาเรียก
เดี๋ยวมาแน่พี่เรียกร้องอ่ะเดี๋ยวมาแน่
ไม่อันนั้นเขาไปอยู่กับนายกแล้ว
เออ
เอาละฮะก็นั่นแหละพี่เขาตอบทุกเรื่องนั่นแหละ
นะครับว่า ใช่แต่ถ้าสำหรับคุณประวิตรเนี่ยนะถ้าเราใช้ศัพท์เหมือนแบบหนังกำลังภายในหรือนิยายเขาเรียกงำประกาย
อืม อ่า
อา
พูดอย่างนี้ดีกว่าให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตกลงมีหรือไม่มี
อ่า อ่าประมาณ
นึกออกไหม
แม้แต่คำว่าไม่รู้ไม่รู้เนี่ย
นี้แ
ใช
ก็มีนัยยะ
่
ล้วผมสังเกตนะทุกครั้งเวลาจะต้อง
ถูก
ลงไปหาเสียงอะไรต่างๆอยู่ดีๆแกมีกำลังนะจากเดินช้าๆแกเดินเร็วๆเลยนะ
อ่า อ่า
จากพูดไม่รู้พูดติดๆขัดๆแกพูดลื่นมากเลยนะสังเกตไหมฮะ
อ่า
พูดแบบว่าโชะเดียวแล้วก็ไม่ต้องพูดยาว
พลังมันมาไงพลังมันมา
ก็ถึงบอกอะเวลาคุณแบบดูเคยอ่านนิยายกำลังภายในเงี้ยตัวที่แบบเป็นหัวหน้าของฝ่ายแบบเนี้ยนะฮะเขาจะ
อืม อืม
งำประกายแต่ว่าแบบเหมือนจะไม่มีพลังอะแต่ถึงเวลาคอยดู
อืมอืม อ่า
ไม่ง่ายหรอกเกมนี้ปล่อยเพื่อไทยลุกก่อนถามว่าเพื่อไทยมีแรงทำงี้ทุกที่ป่ะ
นะ อืม
พอที่ไหนจะไปก็ต้องไปไล่ตีเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำได้ทุกเขตหรือเปล่าหรือทำได้แต่อีสาน
แต่อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ผมคิดว่ามัน backfire ได้เหมือนกันนะยิ่งถ้าคุณทำเร็วเกินไป
ใช่ ใช่
เพราะมันเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ตั้งป้อม
เขาก็รู้ไง
รอรับใช่ไหม
อืม
ได้เช่นเดียวกัน
การที่คนมาเนี่ยมันเท่ากับเวลากาหรือเปล่า